ล่าสุดนะคะพี่น้องค่ะ ลาวขอร้องนะคะ ให้ไทยเนี่ยซอยเหลือนะคะ ช่วงเศรษฐกิจเงินเฟ้อแบบนี้ และให้ไทยเนี่ยรับเงินกีบลาวเฮานะคะ ทุกคนคะ รู้หรือไม่ว่าคนลาวบ่ควรจะเว้าแบบนี้กับคนไทยนะคะ เป็นหยังคือบ่ควรจะเว้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางคนก็ออกมาเว้านะคะว่าหยุดการแลกเปลี่ยนเงินกีบในลาวเด็ดขาดนะคะพี่น้อง หยุดนำใช้สินค้าของไทยมาสู่ลาว หยุดใช้เงินบาทในลาวนะคะพี่น้องคะ ก็คือบ่เอาเงินบาทเลย และทีนี้อยากจะขอให้ไทยนี่รับเงินกีบลาวนะคะ เดี๋ยวเฮามาฟังนำกันเด้อทุกคนทุกท่านค่ะ เรื่องราวจะเป็นแนวใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้าเนาะ หลายๆ ประเด็นนะคะพี่น้อง ที่แพรวาได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ เนาะ ณ ตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเฟ้อนะคะพี่น้องคะ ที่ในลาวตอนนี้ฟุ้งขึ้นต่อเนื่องแล้วนะคะพี่น้อง หลายๆ คนก็ออกมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ย ปัญหาก็เกิดขึ้นเพราะว่าคนลาวนี่ล่ะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่บางคนก็โทษให้บอกว่าเป็นเพราะเงินบาทลาว ขอโทษขออภัยค่ะ บางคนก็โทษให้ว่าเป็นเพราะเงินบาทไทยนะคะพี่น้อง และบางคนนะคะก็โทษว่าเป็นเพราะแรงงานลาวนี่ล่ะ ที่เขาไปทำงานในไทยหลายนะพี่น้อง ก็ส่งเงินส่งคำมาก็ใช้แต่เงินบาท เฮ็ดให้เงินบาทเนี่ยมีอิทธิพลนะคะ และเฮ็ดให้เงินกีบนี่อ่อนค่า โอ้โห บ่โทษตัวเองเลยนะคะ โทษทุกอย่าง โทษคนอื่นทุกอย่าง ยกเว้นตัวเอง พี่น้องคะ คนลาวเฮานี่แปลกเนาะ บางคนนะคะ บ่เคยโทษตัวเองเลย โทษให้แต่คนอื่น ผู้ใหญ่บางคนบางท่านนะคะพี่น้อง บอกเลยนะคะว่าปัญหาเงินกีบเฟ้อเนี่ย หลายๆ คนอาจจะพูดเลยในช่องยูทูบหลายๆ ท่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าลาว หลายๆ คนเลยพี่น้อง มันจะลามไปฮอดทั่วโลกแล้วนะ ที่เว้า เพราะว่าเงินกีบนี่มันเฟ้อหนัก เฟ้อเอาแท้เอาว่านะ คิดเห็นตั้งแต่สมัยตอนแรกนะคะพี่น้องค่ะ 1,000 บาทเนี่ย แลกได้แค่ 200,000 กว่า 225,000 หรือว่า 220,000 215,000 ตั้งแต่สมัยนู้นแรกๆ อะ 20 ปีหลัง 20 กว่าปีหลัง ณ ปัจจุบันนี้นะพี่น้อง เศรษฐกิจเฮาก็บ่ได้ดำเนินการไปได้เลย การแข่งขันเศรษฐกิจ การดำรงชีวิต การแบบว่า พัฒนาเรื่องการเกษตรอิหยังต่างๆ เรื่องการค้าขาย เรื่องนั้นเรื่องนี้ มันก็บ่ได้มีหยังพัฒนาขึ้น มันก็ยังอยู่เท่าเก่าเนาะค่ะ เรื่องเศรษฐกิจในลาวเนาะ อย่างเช่นเนี่ย คนลาวนี่ที่เพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นก็ยังเฮ็ดนาเป็นกรรมกรคือเก่า บ่ได้มีโครงการนั้นโครงการนี้ที่แบบว่า คนลาวส่งเสริมคนลาวนำกันเอง คนที่มาส่งเสริม คนที่มาแบบว่าให้เฮาเฮ็ด ให้เฮาเป็นลูกจ้างอิหยังก็มีแต่บริษัทนายทุน ก็คือมีแต่บริษัทแบบว่าอิหยังเขาเอิ้นว่าให้ผู้นั้น บ้านเฮาคนลาวเฮาให้เพิ่นสัมปทาน ก็ให้คนจีนคนเวียดมาลงทุน และถามแหน่พี่น้อง เศรษฐกิจในลาวมันจะพัฒนาไปได้แนวใดแม่นบ่ เพราะว่าบ่มีคนลาวน่ะคิดค้นและผลิตเอง คนลาวนำกันเองน่ะ มันบ่ได้เฮ็ดนำกันเองน่ะ และเฮาบ่ยอมรับ เฮาก็กลับแต่มาโทษแต่ว่าที่เงินกีบเฟ้อนี่ก็คือเป็นเพราะเงินบาทไทย เงินบาทไทยพี่น้องคะ มันบ่ได้เกี่ยวอิหยังเลย บ่ได้เกี่ยวแม้แต่น้อย เงินบาทก็อยู่แต่ของเงินบาทอยู่ดีๆ นะคะพี่น้องคะ เรทอัตราดอลลาร์สหรัฐก็คือ ในอัตราที่เท่าใด 1 เหรียญต่อ 30 กว่า 35 36 สูงสุดก็ได้นะคะพี่น้อง สูงอีหลีก็ 37 ก็ลงมา ดิ่งลงมาคือเก่า บ่พอเท่าใดมื้อนะคะ นี่ล่ะ ทั้งที่เฮานี่จากที่ 200,000 กว่าขึ้นไป 700,000 กว่า ขึ้นแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เรทเงินน่ะขึ้นได้จั่งใด ขึ้นทุกวัน คิดเอานะคะ คิดเอา และหนึ่งนะคะ เฮาต้องคำนึงว่าอยู่ลาวเฮานี่มีแค่ระบบเดียว ก็คือระบบของรัฐเนาะ มันบ่คือไทยนะคะ ไทยนี่มีระบบเอกชน และก็ระบบรัฐ มีการแข่งขันระหว่างรัฐกับเอกชน มันก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจนี่พัฒนาได้ไว เศรษฐกิจนี่เจริญรุ่งเรือง เพราะว่ามันมีหลายสาขา มันมีหลายบริษัท มันมีหลายนายทุน เว้าง่ายๆ ซะค่ะทุกคนค่ะ และในที่นี้คนลาวเนี่ย เจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ เจ้าก็ต้องขึ้นกับเพิ่นเบิด เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ต้องขึ้นกับเพิ่นเบิด แต่ถามแหน่ ผู้จนนี่ก็จน ผู้ที่เป็นผู้ใช้แรงงานเฮ็ดชาวนาก็มีแต่อาชีพเฮ็ดนา สิพัฒนาไปเฮ็ดเกษตรกรก็บ่ได้ เพราะว่าน้ำในฟืนไฟเฮาก็ไปบ่ถึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่มีการส่งเสริม เพิ่นบ่มีการระดมทุน คืออยากให้เฮาบุกเอง สร้างเอง แม่นบ่พี่น้อง คนลาวเฮาก็บ่ได้ และกับคนลาวก็ตัดสินใจต้องมาเฮ็ดงานในฝั่งไทย ก็บอกว่าเป็นเพราะแรงงานลาวนี่แหละ แห่กัน แห่แหนกันไปทำงานอยู่ไทย ไปรับจ้างคนไทยนั่นล่ะ และก็นำเงินบาทนี่เข้ามาในประเทศลาว เฮ็ดให้เงินกีบลาวนี่อ่อนค่า ป๊าดทิโธ่พี่น้องค่ะ แทนที่จะย้องยอแล้วก็ส่งเสริมแรงงานลาวนะ ที่เขากระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ในลาวนี่ แรงงานลาวอยู่ในไทยเนาะ ที่เขาซ่อยกระตุ้นเศรษฐกิจในลาวอะดีขึ้นนะคะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเจ้ามีความสามารถ เจ้ามีความเก่งเนาะ เจ้าพัฒนาสินค้า จ้างแหม บุคคลใดบุคคลหนึ่งโฆษณาออกทางทีวีจั่งซั้นจั่งซี้ ออกทางทีวีไทยมีเงิน ออกทางทีวีไทย ฮู้อยู่แล้วว่าคนลาว 90% นะคะพี่น้อง ดูทีวีไทย ออกโฆษณาแหม ช่วงหัวค่ำนั่น ก่อนหนัง หลังหนังละคร 2 ทุ่มอะ พี่น้องคะ หนังช่วง 6 โมงนั่น โฆษณาไปโลดนะ บ่ซั้นก็ในวิทยุอิหยังต่างๆ ออกโฆษณาเลย ให้ฮู้ไปเลยว่าอยู่ลาว อันนี้ได้แต่ประกาศนะคะ บางคน ผู้ใหญ่บางคนก็เอาเงินบาทมาโชว์ ห้าม อยู่เมืองลาวห้ามใช้เงินบาท ห้ามใช้เงินบาท ใช้แต่เงินลาว ผู้บางคนก็บอกว่า เงินไทยนี่ เงินบาทไทยนี่คือตัวปัญหา ทุกคนคะ ถ้าบ่มีเงินบาทไทยนะคะ เงินกีบนี่แฮ่งจะบ่มีคุณค่าเลย เพราะว่าเงินบาทไทยนี่เป็นสกุลเงินที่มั่นคงที่สุดในอาเซียน ไม่อย่างนั้นเราจะตกเป็นทาสเงินหยวน เงิน US นะคะ พี่น้องคะ จะตกเป็นทาสเลย และข้อยถามเจ้าแหน่เถอะ ประชาชนคนลาวน่ะ มีปัญญาบ่นะคะพี่น้อง ที่จะไปทำงานอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เอาขอพูดแบบนี้เลย แล้วมีปัญญาจะไปทำงานที่จีนไหม พูดภาษาจีนได้ไหม แล้วคนจีนเขาใจดีเหมือนคนไทยไหม บางคนนะคะ ไม่ได้รวมหมดทุกคนนะ คนจีนก็ได้ แต่ถ้าคนไทยเชื้อสายจีนนะ ยอมรับว่าใจดี แพรวาก็เคยทำงานอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะคะพี่น้องคะ นี่แหละเนาะ ก็อยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องค่ะ อยากให้เฮามีสติ และตอนนี้นะคะ เฮาบ่ควรจะไปโทษให้ไทยเพื่อนนะคะ สมัยไหนคนไทยไม่เคยโทษให้คนอื่นเลยนะ คนไทยเขาไม่เคยโทษให้คนอื่นเลย เวลาที่เขาเจอวิกฤตอะไร เขามองวิกฤตให้เป็นโอกาส เขามองวิกฤตให้เป็นโอกาสพี่น้อง พัฒนาและเฮียนฮู้ว่าปัญหามันเกิดมาจากไส ปัญหามันเกิดมาจากไส เฮาต้องซ่อยกันแก้ ซ่อยกันแก้ไขปัญหา พยายามแบบว่าแถลงการณ์ แพรวาบอกเลยนะทุกคน แพรวาอยากมีประชาธิปไตยนะคะพี่น้อง โดยที่แบบว่ามีการแข่งขัน บางคนบอกว่า คนลาวบางคนนะ ผู้ใหญ่บางคนบอกว่า ถ้าเฮามีการแข่งขันนี่ ลาวเฮาจะวุ่นวายนะคะพี่น้อง ความวุ่นวายนำมาซึ่งความเจริญ ต่างคนต่างความคิดเห็น ต่างคนต่างความคิด แล้วเราก็พัฒนา ในความคิดของเราว่า เราคิดแบบนี้นะ และคนอื่นเขาคิดแบบไหน เราก็เอามาพัฒนา เอามาเรียนรู้แลกประสบการณ์ความรู้กัน อันนั้นคือการพัฒนาพี่น้องค่ะ พัฒนาความคิด พัฒนาสติปัญญา พัฒนาในเชิงอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง บ่แม่นจะมองว่ามันวุ่นวายนะคะพี่น้อง เพราะมันวุ่นวายแบบนี้กับความทุกข์ยาก การที่ว่าเฮาบ่มีการก้าวหน้า และความทุกข์อะมันอยู่นำเฮาตลอดนะ แต่ความวุ่นวายอะมันจะอยู่นำเฮาแค่ระยะเวลานั้น แม่นบ่คะพี่น้องคะ แพรวาก็บ่ฮู้นะคะว่าจะอธิบายแนวใดเนาะ ก็อยากฝากให้คนลาวเข้าใจนะคะว่า ไทยไม่มีวันที่จะรับเงินกีบของลาวได้ เพราะว่าในประเทศไทยใช้สกุลเดียวคือเงินบาท คนไทยทำธุรกิจเยอะแยะมากมายก่ายกองทั่วประเทศทั่วโลก แต่สุดท้ายเงินที่ได้มาก็ต้องมาแลกเปลี่ยนเป็นอัตราเงินบาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ บ่คือลาวนะคะ เปิดธนาคารต่างประเทศ ธนาคารโน่นนี่นั่น สามารถใช้เงินแบบนั้น ใช้เงินแบบนี้ทุกอย่าง ถ้าคุณยังทำแบบนี้ต่อไป ลาวเฮานะคะ เงินเนี่ยบ่สามารถที่จะหยุดอัตราเงินเฟ้อได้แน่นอนพี่น้องคะ คุณเว้าได้ว่าห้ามคนลาวนี่ใช้เงินบาท ห้ามคนลาวใช้นี่ แต่ว่าคุณบ่หยุดการอัตรารับเงินตราต่างประเทศ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดยากนะ เอาตรงๆ เลย โอเคนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็เชิญคอมเมนต์นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ แพรวาเว้าผิดพลาดประการใดนะคะ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะ ที่เข้ามาฮับชมฮับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของน้องแพรวานำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ